สวัสดีครับผมจะมารีวิวมอดเดอะเฟล นะครับ จังหวะ ผมจะมาสอนด้วยนะครับ ขั้นแรกให้โหลดแอปนี้มานะครับนี่ครับแอปนี้เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูครับ แป๊บนึงครับนี่ครับ นี่ครับแอปนี้ครับ แอปนี้เลยนะครับแอปนี้นี่ครับที่ผมแบบ นี่ครับวงมดเป็นวงกลมอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับแอปแบบ A ครับอันนี้ครับกดเข้าไป ปิ้ง แล้วก็ รอสักครู่แล้วก็คุณจะเห็นหมดนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยว ให้คุณนี่ครับคุณจะเจอหน้านี้ครับคุณให้เลื่อนมา เลื่อนมาเลื่อนมา คุณจะเจอไอ้นี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับคุณจะเจอมอดเดอะเฟลนะครับ เป็นมอดล่าสุดเลยนะครับนี่ครับ มอดนี้ครับ ให้คุณกดเข้าไปครับนี่ผมโหลดได้ครับกดไป ปิ้ง กดเข้าไปนะครับหมายอะครับ กลับเข้าไปที่โอเคนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ โอเคมีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคไหมไปครับ ก็นี่ครับ อย่าไปคุณ นี่ครับนี่คือ ไหนเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง นี่คือมอดของ คุณนั่นแหละของคุณนั่นแหละครับ นี่ครับมอดของคุณนี่ครับ ให้คุณใส่แล้วนะครับนี่ครับ คุณใส่แล้วนะครับให้คุณกดเพย์เลยครับไปเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับอันนี้ผมเล่นแล้วครับ มันเจ๋งมากๆครับ ให้คุณพิมพ์ครับ ให้คุณพิมพ์ นี่อันนี้ครับตัวขีดนะครับตัวขีดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้แล้วก็นี้ตัว V นี้ เว้นวรรคเว้นวรรคครับแล้วก็ตามด้วยนี้ตัวนี้ครับอยู่ตรงนี้ แล้วก็ S ครับ S แล้วก็ตัว S แล้วก็พิมพ์เนี่ยครับเนี่ยครับตัวนี้ครับ ตัวนี้แล้วก็คุณจะเห็นนะครับนี่ครับ อยู่ข้างซ้ายครับนี่ครับนี่ครับ เนี่ยครับโอ้โหมีฮีโร่มากมายครับ คุณจะเลือก The Flash ใช่ไหมครับมาดูกันนะครับ The Flash นะครับ พูดเดี๋ยวแป๊บนึง คุณจะเลือก The Flash ใช่ไหมครับ เนี่ยครับคุณก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับไม่ใช่ไหมครับ เนี่ยครับคุณพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ตามด้านซ้ายครับเนี่ยครับนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัว S แล้วก็นี่ครับเสร็จแล้วแล้วก็ กดไปเลยครับกดที่เหมือนเป็นรูปพูดอะครับเนี่ยครับกดนี้ที่สีเขียวนี่ครับนี่กดแล้วแล้วก็ได้แล้วนะครับ วิธีใส่ครับ นี่ครับใส่ไม่ได้นะครับตรงนี้ คุณให้คุณ ย่อให้คุณย่อครับย่อครับย่อกดย่อครับ1 2 3ปิ๊บนี่ได้แล้ว นี่ครับได้แล้วครับ แล้วก็นี่ครับอันนี้คือ นับว่าเป็นย้อนเวลานะครับนี่ครับย้อนเวลาโอ้เจ๋งครับ โอ้ย้อนเวลา อันนี้น่าจะเป็นแบบของเดอะแฟลชนะครับดูนะครับปึ๊บย่อ เดี๋ยวครับ มุมเป็นมุม ดูนะครับ เนี่ย ย่อ ย่ออุ้ยเดอะแฟลช โอ้เดอะแฟลชเดี๋ยวต้องถือด้วยครับ ย่อ ย่อ เดอะแฟลชโอ้ยเจ๋งครับ เจ๋งมากครับ เนี่ยครับ โอ้โคตรเจ๋งมันเยี่ยมยอดไปเลยนะครับ นี่โอ้โหมอเตอร์แฟลช โอ้โหสุดยอด สุดยอดนะครับลองไปเล่นกันดูนะครับ สนุกมากครับ เนี่ยผมจะมองมุมมองนี้ครับย่อ นี่ครับ The Flash โอ้โห The Flash โอ้โห The Flash ย่อ โอเคลองไปเล่นกันดูนะครับ วิธีเอาออกเหมือนถอดหมวกเลยครับ นี่ครับ ก็ได้นะครับ โอเคครับ ลอง เล่นกันดูสนุกสนานนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ โอเคมาพิมพ์กันใหม่ครับพิมพ์แบบเดิมเลย เนี่ย พิมพ์แบบเดิมเลยครับ ES ครับนี่ครับ พิมพ์แบบเดิมเลยเอาคุณสมมุติกูจะเอาอันนี้ครับ นี่ครับ นี่มาแล้วนี่ครับผมจะเอาอันนี้ครับ คุณก็กดย่อปิ้งเรียบร้อย โอ้ตัวนี้ครับ เหมือนกับ The Flash เลยครับเหมือนกัน นะครับนี่ครับ นี่ครับดูโหสุดยอดไปเลยนะ โอ้โหสุดยอดไปเลย มีมอดอะไรไหม ไม่มีตัวอะไร โอ้สุดยอดไปเลยนะครับ นี่โอ้โหไฟโอ้โหจ้า อันนี้ย้อนไม่ครับโอ้มืด มืดกลายเป็นสาวโอ้โห สาวโอ้โหดูครับดูสังเกตดวงอาทิตย์ ปิ๊บโอ้โหกลายเป็นมืด โอ้ โห ยืนโอ้โหเรียงกันเลยซอมบี้ ย่อ ลองเพิ่ม speed นะครับ เพิ่ม speed เนี่ย เร็วกว่าเดิมบีม บีมอุ้ย อุ้ยเร็วมาก นี่ครับโคตรเร็ว โอ้ยาโอ้ย สุดยอด เดอะแฟลชโอ้โหสุดยอด ก็ ขอตัวลาแค่นี้ครับ ลองไปเล่นกันดูครับบ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับติดตามผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย